วัดอ้ออีเขียว ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีความยินดีขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธลีลามงคล มหาชนอภิปูชนี พระพุทธรูปปางลีลาสูง 9 เมตร 9 นิ้ว หล่อวาระที่ 3 เนื่องด้วยคณะกรรมการได้ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูปปางลีลา ขนาดความสูง 9 เมตร 9 นิ้ว เนื้อโลหะ ประดิษฐานไว้ณวัดอ้ออีเขียว ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี กำหนดงานดังนี้ วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 เวลา 15:39 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 เวลา 16:39 น.พิธีเททองหล่อพระพุทธลีลามงคลมหาชนอภิปูชนี ในการนี้จำเป็นต้องใช้ทองเหลืองสำหรับเททองหล่อองค์พระใช้เงินงบประมาณ 3 ล้านบาท ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านร่วมบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพ ทองเหลืองร่วมสร้างพระพุทธลีลามงคลมหาชนอภิปูชนี ให้สำเร็จลุล่วงอันจะเป็นมหากุศลและยังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและผลบุญจากการร่วมเป็นเจ้าภาพทองเหลืองในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกัน สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคนเราคือบุญ บุญเท่านั้นที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จของชีวิต กรรมการดำเนินงานพระครูสันติธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลกรับใหญ่ เจ้าอาวาสประธานกรรมการฝ่ายสงฆ์ อย่าลืมวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 เททองหล่อองค์พระวาระที่ 3 ที่วัดอ้ออีเขียว ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อย่าลืมไปงานบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ